สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต English is Fun บทเพลงแห่งความรัก พบครูประจำวัน English Speaking Day รักการอ่าน วิทยาศาสตร์น่ารู้ ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจควรรู้ ด้วยสำนวนว่า หมดเขี้ยวหมดงา อ่านว่า หมดเขี้ยวหมดงา หมายถึง หมดฤทธิ์หมดอำนาจ ตัวอย่าง ตอนเขาดำรงตำแหน่งใหญ่โต เขาก็ชอบเบ่ง หลงไหลในอำนาจ พอถึงเวลาเกษียณก็หมดเขี้ยวหมดงา ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ ด้วยสำนวนว่า หมดเขี้ยวหมดงา อ่านว่า หมดเขี้ยวหมดงา หมายถึง หมดฤทธิ์หมดอำนาจ ตัวอย่าง ตอนเขาดำรงตำแหน่งใหญ่โต เขาก็ชอบเบ่งหลงไหลในอำนาจ พอถึงเวลาเกษียณก็หมดเขี้ยวหมดงา ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is twenty-second of January twenty twenty-one. Our idiom for today is move up. Reading move up. Spell M O V E U P. Meaning ก้าวหน้า Example, she is moving up in her career. เธอกำลังก้าวหน้าในอาชีพการงานของเธอ Again, our idiom for today is move up. Reading move up. Spell M O V E U P. Meaning ก้าวหน้า Example, she moving up in her career. เธอกำลังก้าวหน้าในอาชีพการงานของเธอ Goodbye.
Good morning, everybody. My name is Gino. Our Tagalog word today is Tala, reading Tala, in English, star. We will use star in a sentence. The star looks so bright tonight. Again, our Tagalog word today is Tala, reading Tala, in English, star. We will use star in a sentence. The star looks so bright tonight. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญ ในชีวิตประจำวัน คือ รักเขยยานาคะตังพะยัง แปลว่า พึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า รักเขยยานาคะตังพะยัง แปลว่า พึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
Good morning students. สวัสดีนะคะนักเรียน English is Fun วันนี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ หรือที่ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า daily routines มาให้นักเรียนได้ดูแล้วก็ทำความเข้าใจพร้อมๆกันนะคะ โดยที่ระหว่างดูคลิปเนี่ยครูอยากให้พวกเรานะคะ ลองออกเสียงตามไปพร้อมๆกับคลิปด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับ English is Fun สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไร ครูอยากให้นักเรียนรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
My day. Wake up. Get up. I get up at seven. Have breakfast. I have breakfast. Brush my teeth. I brush my teeth. Get dressed. I get dressed. Go to school. I go to school. Take classes. I take classes at school. Have lunch. I have lunch at the cafeteria. Come home. I come home. Do my homework. I do my homework. Have dinner. I have dinner.
Take a shower. I take a shower. Go to bed. I go to bed. Good night.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการบทเพลงแห่งความรักขอเสนอเพลง บ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล
เคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่อนเซน
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทยไว้ให้มั่นคงชาติทองไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
Good morning, everybody. I hope you are great. Today is Friday, and the English word for today is bleach. Bleach. B L E A C H. Bleach. It mainly has two definitions. The first one is to whiten by exposure to sunlight or by a chemical process, which means something turns white because of the sun or chemicals. The second definition is a chemical used to whiten or sterilize materials. It's a product that we have and we use it to clean. For example, she left her clothes in the sun to bleach. So she left her clothes hanging in the sun and they can get white, they can bleach. With the chemical product, soak the clothes in a mixture of bleach and water to get out the stains. If we have a stain in our clothes, we can get it out with bleach. That's all for today. Thank you so much and have a good weekend.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการรักการอ่าน มีคลิปสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเรื่องประเภทของไส้เดือนที่นิยมเลี้ยง เชิญรับชมได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สำหรับไส้เดือนนะครับที่นิยมเลี้ยงกันเนี่ย ก็ก็จะมีสามสายพันธุ์หลักนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไส้เดือนบ้านท้องถิ่นไทยเนี่ยจะเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงได้นะครับแต่ว่ามันให้ผลประโยชน์ให้กับผู้ที่เลี้ยงเนี่ยไม่คุ้มส่วนไส้เดือนที่เราจะมาเลี้ยงกันเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยพระเอกของเรายังเป็น เอ เอฟ หรือ African Night Crawler นะครับตัวเนี้ยตัวใหญ่สีม่วงสีสันสดสวยนะครับอ่าลองดูกันก่อนตัวใหญ่สุดเนี่ยโอ้ใหญ่มากเลยนะครับตัวใหญ่สุดเท่าหลอดกาแฟได้เลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับผมตัวนี้ก็ประมาณสิบสองเซนครับ ประมาณหนึ่งฟุตตัวใหญ่สุดนะครับกินเก่งแพร่พันธุ์เร็วนะครับอันนี้นิยมมากในในฟาร์มที่เลี้ยงกันโดยเป็นอุตสาหกรรมเลย ส่วนด้านนี้สีเขียวครับนี่ตัวสั้น ข้อเล็กนะครับมีหางลายเป็นปล้องเหมือนหางเสือนี่เห็นไหมครับ อันเนี้ยเราเรียกว่า European Night Crawler หรือว่า tiger นะครับนี่ลักษณะของมันเป็นแบบนี้ครับมีไข่ด้วยเนี่ยเล็กนิดเดียวเอาแบมือแบมือไม่ต้องกลัวครับ ไข่หนึ่งฟองเนี่ยจะให้ลูกสอง ถึงยี่สิบตัว
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เยอะมากครับตัวนี้ก็นิยมมากตัวนี้มาจากประเทศทางยุโรปนะครับเป็นไส้เดือนฝรั่งเรียกว่า bed worm เอาไว้ตกปลาได้ตัวนี้ก็จะแข็งแรงทนทานชอบร้อนชอบหนาวอยู่ได้หมดส่วนอันนี้ครับเป็นไส้เดือนบ้านเรานะฮะอยู่ในทางโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็น blue worm ตัวนี้มีกลิ่นหอม เหมือนดอกแก้วดอกโมกตัวเขานะครับดมได้ เออเออเออดมได้ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอ่อเป็นไส้เดือนท้องถิ่นนะครับบ้านเราอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ ตัวเล็กเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ให้มูลไส้เดือนที่มีสารที่ต่อต้านเชื้อราอัลฟาท็อกซินด้วย นะครับ เนี่ยหลักๆเราจะเลี้ยงไส้เดือนอยู่อยู่สามสายพันธุ์นี้นะครับเพราะว่าให้ผลประโยชน์ให้คุณค่ากับทางเกษตรกรได้ดีที่สุดครับ วัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยเราต้องการมูลไส้เดือนทั้งสามพันธุ์เนี่ยเลี้ยงแล้วได้มูลไส้เดือนนะครับเหมือนกันเอาไปทำทำปุ๋ยได้นะครับแต่ว่าไส้เดือนแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันมีพื้นที่หากินต่างกัน เอ เอฟ เนี่ยจะกินแค่ผิวดินจะจากผิวดินลงมาประมาณสิบเซนส่วน European จากผิวดินลงมานะครับยี่สิบเซนส่วน blue worm จากผิวดินลงมาสามสิบเซนซึ่งถ้าเผื่อเรามีพื้นที่ถึงสามสิบเซนเนี่ยเราเลี้ยงทั้งสามสายพันธุ์รวมกัน เนาะมันก็จะแบ่งกันทำหน้าที่พรวนดินแล้วก็ให้อาหารให้ปุ๋ย
แล้วอาหารที่มันกินคืออะไรเหรอคะ
ไส้เดือนนะครับมันกิน bedding นะฮะ bedding ก็คือเนี่ยครับที่อยู่ที่กินของเขาเนี่ยเราผสมเราก็จะผสม ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวนะครับผสมกับขุยมะพร้าวให้ความชื้นแล้วก็หมักนะฮะเราทำ pre-compost หมักปุ๋ยหมักอาหารให้กับไส้เดือนแล้วไส้เดือนก็มากินครับพอไส้เดือนกินแล้วไส้เดือนก็จะถ่ายออกมาเป็นมูลไส้เดือนให้เราเอาไปใช้ประโยชน์อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วไส้เดือนเลี้ยง มันไม่ใช่ไส้เดือนจรจัดไม่ใช่ไส้เดือนท้องถิ่นบ้านนะครับฉะนั้นต้องดูแลเป็นพิเศษครับ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูธีรวรรณนะคะ ในรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้ค่ะ วันนี้คุณครูก็ได้นำเรื่องเอาปัญญาประดิษฐ์ที่เราเรียกสั้นๆว่า เอ ไอ นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่จำลองเอาความฉลาดของมนุษย์เนี่ยโดยการพัฒนานะคะระบบอัจฉริยะนะคะที่มีความสามารถในการรับรู้เรียนรู้ใช้เหตุผลนะคะ แล้วก็ตัดสินใจทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ มาพิจารณาทางเลือกต่างๆนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ของทางเลือกนั้นๆที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ ภายใต้สภาวะแวดล้อมหรือเงื่อนไขนะคะที่กำหนด แล้ววันนี้คุณครูก็ได้นำเอาตัวอย่างของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะคะ มาให้นักเรียนรับชมกันนะคะ เป็นหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าโซเฟีย ส่วนความสามารถของโซเฟียจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้คุณครูมีคลิปตัวอย่างมาให้รับชมกันค่ะ
หุ่นยนต์ที่มีชื่อชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลกก็คือโซเฟียนะคะ โดยเฉพาะความสามารถในการโต้ตอบพูดคุยกับมนุษย์ได้ วันนี้โซเฟียเดินทางมาประเทศไทยค่ะ ดิฉันเองตื่นเต้นไม่น้อยเพราะว่าวันนี้ได้มีโอกาสขอจับมือกับหุ่นยนต์เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
Can I shake hand with her? Sophia, very nice to meet you in Bangkok. Do you like to say something to people in Thailand?
I'm so happy to be here with you in beautiful Bangkok. Thank you so much for inviting me.
โซเฟียบอกกับดิฉันว่าดีใจมากที่ได้มากรุงเทพเมืองที่งดงาม ขอบคุณมากที่เชิญดิฉันมา คำตอบสั้นๆจากโซเฟีย หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์วัยสองปี ผลงานการพัฒนาของคุณเดวิดแฮนสันชาวอเมริกัน ที่มีศูนย์พัฒนาหุ่นยนต์ในฮ่องกง การพบกันและพูดคุยระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่อย่างมาก โดยเฉพาะกับเด็กๆจากโรงเรียนนานาชาติกลุ่มหนึ่งที่ได้ขึ้นเวทีถามคำถามจากโซเฟียตรงๆ
Do you want to be when you grow up?
I want to always work on something for good, something that gives back to people and the planet. But I'd also like to be an entertainer, like a singer or a comedian. And with my special robot abilities, maybe in the future, I could even be an astronaut.
Huh? A robot being an astronaut?
พอลงจากเวทีดิฉันเลยไปถามนักเรียนหญิงวัยแปดขวบคนนี้ เรื่องที่คุยกับโซเฟีย Are you amazed with Sophia?
Yes, I really want to grow up making a real robot, but I don't know if it's too complicated.
น้องๆกลุ่มนี้ดูตื่นเต้นอย่างมากที่ได้ใกล้ชิดกับโซเฟีย เป็นนักเรียนกลุ่มที่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ เรียนวิชา coding
I think I will need to grow older and have the
และอาจ จะเป็นภาพ แทนอนาคต ที่อาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับหุ่นยนต์จนไม่คิดว่าเป็นเรื่อง
than smart,
แปลก
because smart is only One piece of human wisdom.
การประมวลผล การทำงานของหุ่นยนต์นี้
You also need experience in helping them first.
ดูเหมือนเพื่อจะไม่ให้คนกลัวความเป็นโซเฟีย
The human is quite clever, able to achieve things it never dreamt of before. I love them, and I hope I can embody all the best things about humans.
แล้วใช่ไหมคะว่าโซเฟียสามารถ โต้ตอบกับมนุษย์ได้ ซึ่งโดยปกติทั่วไปที่เราเจอความสามารถของหุ่นยนต์เนี่ยจะเป็นการที่มนุษย์เนี่ยได้โปรแกรมเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ทำได้แค่นั้นนะคะทำได้ตามที่มนุษย์ได้โปรแกรมเอาไว้เช่น มีหุ่นยนต์นะคะไปส่งอาหารตามโต๊ะที่กำหนดนะคะ แต่ว่าโซเฟียนี้นะคะฉลาดไปกว่านั้นก็คือว่าสามารถโต้ตอบได้นะคะพอถามอะไรไปโซเฟียก็ตอบได้ แล้วก็ที่ทึ่งไปกว่านั้นเด็กๆสังเกตไหมคะว่าจะมีนักเรียนนานาชาติคนหนึ่งเด็กผู้หญิงนะคะได้ไปใช้คำถามกับโซเฟียว่าโตขึ้นนะคะโซเฟียอยากเป็นอะไรซึ่ง เขาต้องการพิสูจน์ว่าไม่ได้เป็นการเตรียมมาให้เด็กเนี่ยเป็นคนถามขึ้นมาเองแล้วโซเฟียก็สามารถตอบคำถามได้นะคะเป็นเป็นความสามารถทางด้านปัญญาประดิษฐ์อีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหุ่นยนต์ก็ยังไม่สามารถทดแทนมนุษย์ได้ทั้งหมดเพราะว่ามนุษย์นะคะประกอบไปด้วยความดีนะคะคุณธรรมจริยธรรมนะคะอยู่ด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีดีๆที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้รับชมกันวันนี้นะคะ วันนี้หมดรายการลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำอากาศ อันบางเบา